สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel พี่น้องคะมื้อนี้มากินชูชีปลากับพี่นีนะคะ กินชูชีปลากับส้มตำยั่วๆค่ะ
จ้ะ คนตัดหญ้าข้างบ้าน ดังอยู่วืนวืนอยู่ค่ะพี่น้องคะ โอ้ย พี่นี่ล่ะอั่น เมื่อยนำคนข้างบ้านเพิ่นตัดหญ้าดังแรงโพด พี่นี่ก็เลยได้ใช้เสียงประกอบนิดนึงเนาะค่ะเนาะ โอ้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 ย เสียงมะเริงเคิงคาง เสียงทวนทวนทวนอยู่ตัดหญ้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่นี่ก็อั่น ขอโทษหลายๆเนาะค่ะเนาะ การเฮ็ดคลิปบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ อั่น คลิปต่อไปก็สิพยายามระวังเนาะค่ะเนาะ ระวังปานใดเพิ่นก็เวลาเพิ่นสิตัดหญ้าเพิ่นก็บ่ได้บอกเราดอกค่ะ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดฉู่ฉี่ปลาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ น้ำซอสแซ่บหลายแฟนพี่นีว่า อั่น พี่นีเฮ็ดบ่อยครั้งแล้วค่ะ แต่ว่า อั่น ก็บ่มีเมนูสิมาออกเนาะ ก็ออกตาม อ่า วิถีชีวิตของพี่นีนี่ล่ะ ใช้แบบชีวิตประจำวันนี่ล่ะออก ออก เพราะว่าเราก็บ่มีคลิปอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ มีแต่คลิปกิน แล้วก็คลิป อั่น ไลฟ์สดซื่อซื่อเนาะค่ะเนาะ ส้มตำของพี่นีสุดยอดเลย สีเบิ่งสีค่ะ สีส้มตำพี่นีกินกับผักบุ้ง อั่น ยอดอั่วลั่วอยู่ค่ะ อ่า ซื้อมาจากคลองถมเนาะ อู้ย แซ่บคักผักบุ้ง ล้างดีดีแล้วกินกับส้มตำ อ่า ตำตามรสชาติตัวเองเนาะค่ะเนาะ อั่น ถ้ามีแต่ฉู่ฉี่มันก็สิบ่ บ่มีอรรถรสปานใดสำหรับพี่นีเดะนี่ อ่า แต่ว่า อั่น น้ำซอสฉู่ฉี่แซ่บแซ่บค่ะ พี่นีเฮ็ดสุดยอดเลยงวดนี้ แฟนพี่นีก็ว่าแซ่บคัก อุ๊ย เลากิน เฮ็ดผู้ละ ผู้ละท่อนค่ะปลาเนาะ พี่นีก็แบ่งให้เลา อั่น จักหน่อยอยู่ของ อั่น สำหรับท่อนของพี่นีเนาะ แล้วพี่นีก็ย้านเลาบ่อิ่มนะ พี่นีก็กินส้มตำนำประมาณนี้แซ่บคักค่ะ จ้า ความพยายามของยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะ <laughs> อั่น พี่นีบ่อยาก อั่น เอาถิ้มหั้นนะ คลิปที่เฮ็ดแล้วเนาะ เสียดาย พี่นีก็เลย อั่น ต้อง อั่น
อืม
เก็บไว้แล้วก็อัด เสียงเจ้าของ
C'est bon?
<laughs> อั่น ใส่นำ เพราะว่าเสียง อั่น
Ouais, super bon.
เสียงอั่น เครื่องตัดหญ้ามันรุนแรง
ดูปุส
มันบ่น่าฟังค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มันบ่น่าฟัง
นิ้วเดียวไม่พอต้องเอาสองนิ้วใช่ไหม
พี่นีก็ อั่น
ดูปุส
ก็สิพยายามเฮ็ดคลิป อั่น ทุกมื้อนั่นนะ ถ้าคลิปเราเฮ็ดลงไปแบบบ่สมบูรณ์ เราก็ อั่น
Avant, je connais pas cette
เสียดายพี่นี่ก็ต้อง อั่น เก็บไว้เนาะค่ะเนาะส่งออกไปทาง ยูทูบ ให้ เอฟ ซี เห็นค่ะว่าความพยายามเรา มัน อั่น หลายส่ำใดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
ส้มตำก็อร่อย
Météo. C'est les ordinateurs qui font les calculs. Et...
Pas de sang déclé à moi.
Carrément.
Mhm.
Mm. Voilà, c'est autre chose déjà. Alors. Mais bon, il faisait, il faisait tellement chaud ces derniers jours qu'on devait s'attendre à une baisse. Là, c'est un peu plus agréable.
จ้าพี่นี่สาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ คลิปละคำค่ะพี่น้องคะคลิปละคำซอสซอสเอ่อซูชิเนาะซอสภาษาฝรั่งเศสว่า sauce เนาะ sauce la sauce
Sauce.
La sauce โอเค la sauce
Mhm.
สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนด้วยจ้า บ๊ายบาย
Bye bye, ครับ.
<laughs>